สวัสดีครับ มาสเตอร์ชื่อมาสเตอร์นฤทธิ์ตันสกุล สอนในรายวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม วันนี้มาสเตอร์จะมาสรุปในหัวข้อเรื่องศาสนายูดายครับ
ประวัติความเป็นมาของศาสนายูดาย ศาสนายูดายเป็นศาสนาของชนชาติยิวที่สืบเชื้อสายมาจากชาวเซมิติกส์ เป็นศาสนาประเภทเอกเทวนิยม นับถือพระเจ้าเพียงองค์เดียว คือพระยาเวห์ ได้เข้ามาตั้งถิ่นฐานในดินแดนของปาเลสไตน์
ศาสดาของศาสนายูดายนั่นก็คือโมเสส โมเสสเป็นคนชนเผ่าเลวีของอิสราเอล สันนิษฐานว่าโมเสสเกิดในสมัยของฟาโรห์ราเมเสสที่สอง ในช่วงนั้นได้มีบัญชาให้ประหารชีวิตเด็กชายทุกคนที่เกิดในตระกูลของอิสราเอล จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น บิดามารดาจึงกลัวว่าบุตรไม่ปลอดภัย จึงได้นำบุตรใส่ตะกร้าลอยแพเสี่ยงบุญ แล้ววันนั้นได้มีพระราชธิดาของฟาโรห์รามาเสสที่สองมาพบเจอ จึงได้นำมาเลี้ยงดูและดูแลเป็นอย่างดี และได้ตั้งชื่อว่าโมเสส ซึ่งแปลว่าผู้รอดตายจากน้ำ ขณะที่โมเสสอายุได้ แปดสิบ ปี ได้นำชาวยิวออกจากอียิปต์ ระหว่างการเดินทางนั้นทำให้โมเสสได้รับประสบการณ์ต่างๆมากมาย ในขณะที่เกิดขึ้น แต่โมเสสก็สามารถแก้ไขปัญหาต่างๆ ได้ด้วยความสุขุม จิตใจสงบ อันเป็นผลมาจากการสวดมนต์ถึงพระเจ้าอยู่เสมอ
ระหว่างการเดินทางสู่ปาเลสไตน์ ได้เกิดเหตุการณ์สำคัญในประวัติศาสตร์ ณ ภูเขาซีนาย คือโมเสสได้ปลีกตัวจากคณะไปพักผ่อนอยู่บนเขาซีนาย เป็นเวลา สี่สิบ วัน สี่สิบ คืน ข้อความในคัมภีร์กล่าวว่า ภูเขาแห่งนี้โมเสสได้รับบัญญัติสิบประการจากพระยาเวห์พระผู้เป็นเจ้า
โมเสสใช้เวลาในการนำพาชาวยิวสู่ดินแดนแห่งปาเลสไตน์ระยะเวลานานถึง สี่สิบ ปี ณ ดินแดนแห่งนั้นโมเสสได้ละสังขารไประหว่างการเดินทางที่ภูเขาเนโป อายุรวมได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ ปี คัมภีร์ของศาสนายูดายมีอยู่สามคัมภีร์ ได้แก่ หนึ่ง คัมภีร์ภาคพันธสัญญาเดิม หรือคัมภีร์เก่า เนื้อหากล่าวถึงในเรื่องของการแก้แค้นและการส่องสว่างของพระยาเวห์ สอง คัมภีร์โทรา ซึ่งแปลว่าพระบัญญัติ เป็นชุดพระบัญญัติโทราที่มีความหมายกว้างมากแบ่งออกเป็นสองสาย นั่นก็คือบทบัญญัติที่เขียนไว้เป็นลายลักษณ์อักษร และบทบัญญัติที่ใช้ในการท่องจำ สาม คัมภีร์ทาลมูด ซึ่งแปลว่าการศึกษา เนื้อหาของคัมภีร์กล่าวถึงในเรื่องของความเป็นมาของศาสนายูดาห์และการแสดงให้เห็นว่าศาสนายูดาห์เป็นปฏิปักษ์กับพระเยซู นิกายของศาสนายูดาห์มีนิกายที่สำคัญอยู่สี่นิกายได้แก่ หนึ่ง นิกายออร์โธดอกซ์ สอง นิกายปฏิรูป สาม นิกายอนุรักษ์นิยม สี่ นิกายบูรณปฏิสังขรณ์ หลักธรรมคำสอนของศาสนายูดาห์แบ่งออกเป็นประเด็นสำคัญได้ดังนี้ หนึ่ง หลักความเชื่อพื้นฐานของศาสนายูดาห์กล่าวถึงในเรื่องของพระยาเวห์และการปฏิบัติตามหลักคัมภีร์รวมถึงการดำรงชีวิต สอง พระบัญญัติสิบประการ กล่าวถึงการควบคุมได้ทางด้านศาสนา การเมือง เศรษฐกิจ และสังคมวัฒนธรรม สาม การสร้างโลกและชีวิต ใช้ในเรื่องพระเจ้าว่าพระเจ้าสร้างทุกสิ่งบนโลกใบนี้ สี่ ความเชื่อเรื่องดวงวิญญาณ กล่าวถึงในเรื่องของการตายและฟื้นกลับมาใหม่ของดวงวิญญาณ เมื่อผู้ตายทำความดี พระเจ้าจะนำพาไปสวรรค์ หากผู้ตายทำชั่ว จะต้องไต่สะพานลงนรก
พิธีที่สำคัญของศาสนายูดาห์มีดังต่อไปนี้ หนึ่ง วันสะบาโต เป็นวันบริสุทธิ์เพื่อบูชาพระเจ้า สอง พิธีปัสคาหรือปัสกา เป็นวันที่รำลึกถึงตอนที่ชาวยิวหลุดพ้นจากการเป็นทาส
สาม พิธีเซเดอร์ เป็นพิธีที่กินหญ้าขมและขนมปังที่ไม่ได้ใส่เชื้อให้ฟู การสวดมนต์และดื่มเหล้าองุ่น สี่ วันชำระบาป เป็นพิธีอดอาหารและน้ำ เพื่อบูชาพระเป็นเจ้า
เป็นอย่างไรกันบ้างครับนักเรียนสำหรับคลิปที่มาสเตอร์สรุปให้ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับนักเรียนนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ